ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ และลำดับต่อไป
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ลงประเภทชายคู่นะครับ รอบชิงชนะเลิศก็ได้แชมป์ครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่สามารถคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้ สำหรับผมก็อยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ สิงห์นะครับที่ได้สร้างแมตช์ดีๆ แล้วก็ขอบคุณสนาม Impact Academy และขอบคุณ แชมพายและบอลบอยบอลเกิร์ลทุกๆคน และที่สำคัญก็ต้อง ขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่
ก็รู้สึก happy ค่ะ ก็เป็นครั้งที่2ที่ได้กลับมาแข่งคู่กันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องทำให้ได้อันดับเท่าไหร่หรือยังไง แต่ก็เล่นให้เต็มที่ค่ะ เหมือนความสามารถเล่นให้สุดความสามารถเราค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณสิงห์ด้วยนะคะที่จัดรายการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาให้เด็กไทยได้พัฒนาฝีมือในบ้านเราเองนะคะแล้วก็ขอบคุณสนามเทนนิส Impact Academy นะคะที่ ให้เราได้ใช้คอร์ตดีๆแข่งกันค่ะ